สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดอัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับวันนี้จะได้นำเรียนกับท่านผู้ฟังนะครับถึงเรื่องการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาพอเพราะว่าอัลลอฮ์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ยมีทั้งความดีและก็ความชั่วนะครับอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วทีนี้ไอ้ความดีเราก็ขอความดีจากอัลลอฮ์ไอ้ความไม่ดีเราก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมเออท่านเคยอ่านอ่าเรื่องเวลาเกิดลมพายุไหมพอลมพายุพัดมาอย่างรุนแรงนะครับลมพัดมาอย่างรุนแรงเนี่ยนบีบอกให้เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์ขอให้ลมที่พัดมาเนี่ยเป็นความดีเป็นความดีมาสำหรับเราอย่าอย่าพัดเอาความชั่วมาให้กับเราอะไรทำนองนี้นะครับก็แสดงว่าสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างน่ะมีทั้งดีและก็มีทั้งไม่ดีมีทั้งประโยชน์และก็มีทั้งไม่เป็นประโยชน์เพราะอัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นให้ให้มนุษย์ได้รู้ว่าคือความเดชานุภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเอเราไปดูบทนี้บทหนึ่งนี่นะมีมีใครอบูฮุรอยเราะห์บอกว่ามีมีชายคนหนึ่งมาหานบีนะมีชายคนหนึ่งมาหานบีนะและก็กล่าวกับนบีว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะแมงป่องนะมันต่อยฉันแมงป่องมันต่อยฉันโอ้โหปวดมากเลยหมายความว่าชายคนนี้เนี่ยเขาไม่บอกชื่อว่าชื่ออะไรอบูรอยรอรายนานนะไม่บอกว่าชื่ออะไรแต่ว่ามาบอกกับนบีบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันโดนแมงป่อยแมงป่องต่อยนะเออแล้วเสร็จแล้วก็ละนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงได้กล่าวว่า อามาเลากุนตาฮีนาอัมไซตา นะนบีก็บอกว่า ถ้าหากว่า ท่าน กล่าวตอนเย็นๆน่ะนะตอนเย็นๆน่ะท่านกล่าวคำคำนี้ทุกเย็นเลย กล่าวทุกเย็นก่อนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเนี่ยนะ ท่านกล่าวคำคำนี้ทุกเย็นเลย นะ กล่าวทุกเย็นนี่นบีก็บอกให้กล่าวว่าอาอูซู บิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก ลัมตะดุรรกะ ลัมตะดุรรกะ นี่นบีบอกว่างั้น ถ้าถ้าท่านกล่าวดูอาต้นนี้นะ มันจะทำอันตรายอะไรท่านไม่ได้เลย ไอ้สิ่งที่มัน สิ่งที่มัน ตัวอย่างเช่นตะขาบก็ดีแมงป่องก็ดีสัตว์ดุร้ายก็ดีหรือสัตว์มีพิษก็ดี จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเช่นงูหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะนะเออ มันจะทำอันตรายเราไม่ได้เลยถ้าหากว่าเรากล่าวดูอาต้นนี้ นะโอ้พอนบีสอนอย่างนี้นี่เอาประโยชน์เลยเอาประโยชน์จากตรงนี้เลยเพราะว่าเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยมันอันตรายทั้งนั้นตอนนี้นะครับจากสัตว์ดุร้ายจากสัตว์เลื้อยคลานก็ดีหรืออุบัติเหตุอันตรายอะไรก็ดีอ่า มันมันอยู่มันอยู่กับเรามันอยู่รอบๆตัวเราแหละ นะอ้าวก็นบีก็สอนให้สอนชายคนนั้นว่าชายที่มาบอกว่าโดนแมงป่องต่อยอ่ะนะให้กล่าวว่าฉันขอความคุ้มครองด้วย อำนาจ นะด้วยอำนาจอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ ให้พ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นะ ถ้าเรากล่าวต้นนี้ มันจะทำอันตรายเราไม่ได้เลย นะอ้าวเพราะฉะนั้นเราก็เอาต้นนี้ไปไปกล่าวกัน นะอันนี้ผมก็บอกตรงว่าผมนี่กล่าวทุกวัน นะนบีใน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 บทนี้เนี่ยกล่าว บอกว่าทุกเย็น นะแต่ผมเนี่ยเพิ่มเช้าด้วย เย็นด้วย แล้วก็บางทีก็กลางคืนไปอีกเวลาจะนอนก็ยังยังจะจะกล่าวอีก เนี่ยเห็นไหมนี่ก็ไม่เป็นไรกล่าวหลายครั้งไม่เป็นไรแต่ว่าทุกเย็นเรากล่าวต้นนี้ ทุกเช้าเพราะว่าเราจะออกไปทำงานเนี่ย จะออกไปทำงานบางทีอันตรายอะไรรอบตัวเราเราก็กล่าวต้นนี้และอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะคุ้มครองเรานบีบอกว่าอะไรก็ทำอันตรายไม่ได้ ทำอันตรายเราไม่ได้ถ้าเรากล่าวอย่างนี้ นะอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลักนะครับอืมฉันขอความคุ้มครองด้วยพจนาถอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์หรือด้วยอำนาจอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง เอานะเอาละครับนี่เราได้ไป สิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้สอนเราเนี่ยอืม เพราะเพราะว่าสิ่งที่นบีสอนเนี่ยมันเป็นประโยชน์หมดเลย นะเป็นประโยชน์ทั้งตัวเรา เป็นประโยชน์ทั้งครอบครัวเป็นประโยชน์ทั้งสังคมของเรา นะถ้าเราเอา แบบอย่างของนบีเนี่ยมาใช้ มาใช้เป็นชีวิตประจำวัน นะครับ เออ เพราะว่าสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยเราก็รู้มาแล้วว่า มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีไม่ดีเราขอความคุ้มครองดีเราก็ขอให้เราได้รับ นะครับอืม นี่นี่อีกบทหนึ่งนี่ก็เช่นเดียวกันเพราะว่าต้นนี้ก็ รายงานจากอุสมานอิบนุอัฟฟาน ท่านอุสมานเนี่ยนะครับเป็นซอฮาบะห์ คนสำคัญ ที่ว่าคนสำคัญเนี่ยนะ อุสมานอิบนุอัฟฟานนี่ ท่านเป็นทั้งลูกเขยนบี เป็นทั้งซอฮาบะห์ที่ใกล้ชิดนบี เป็นซอฮาบะห์อาวุโสคนหนึ่ง แล้วเป็นต่อมาอุสมานนี่เป็นคอลีฟะห์ ต่อจากท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเรียกว่าคูลาฟาอัรรอชิดีนนี่คนสำคัญมากเลย แล้วก็เราเราจะเห็นการรายงานจะพบการรายงานของท่านอุสมานนี่น้อย น้อยมากเลย ถ้าเราได้พบนี่ ถือว่าเป็นเป็น เป็นสิ่งที่ดีงามเลยนะนี่อุสมานจะรายงานว่าอย่างนี้ นะรายงาน ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้กล่าวว่า มามินอับดิน ยะกูลูฟีซอบาฮิ กุลลิยามินวะมาซาอิกุลลิไลละติน นะครับ อ้าวบ่าวคนหนึ่ง เอางี้เลยบ่าวคนหนึ่ง เขากล่าวทั้งเช้า ทุกเช้าและก็ ทุกเย็น รวมถึงเวลากลางคืนด้วย นะ กล่าวทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งกลางคืน นะ กล่าวทุกทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งกลางคืนนี่กล่าวว่ายังไงอ่ะ กล่าวว่า บิสมิลลาฮิลลาดีลายะดุรรุมาอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรดิวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุนอาลีม ซะลาสมัรรอด นะ กล่าวดุอาต้นนี้ ทีละสามครั้ง เช้าสามครั้ง เย็นสามครั้ง กลางคืนสามครั้ง อะไรทำนองนี้นะครับ เอ่ออิลลาลัมลัมยะดุรรฮูชัยอุน จะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในในฟ้าในแผ่นดินเนี่ยทำอันตรายเขาได้เลย ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม เพราะในสำนวนนี่ใช้คำว่าชัยอุน นะสิ่งอะไรก็แล้วแต่มา มาจะไม่จะมาทำอันตรายเขาไม่ได้เลยถ้าเขากล่าวดูอาต้นนี้ เอ๊นั่นนั่นอุสมานรายงานว่านบีกล่าวไว้อย่างนั้น นะ อ่ะทีนี้เราไปดูความหมาย ความหมายก็คือบิสมิลลาฮิลลาดีลายะดุรุมาอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรดิวะลาฟิสสมาวะฮุวะสมีอุนอาลีมกล่าวสามครั้งนะ อ่า ด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในแผ่นดินไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในฟากฟ้าจะทำอันตรายพร้อมกับพระนามของอัลลอฮ์ แน่ พระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงได้ยินเป็นผู้ทรงรอบรู้ นี่ คือ คือเรากล่าวนามอัลลอฮ์นี่ อันตรายทั้งในในโลกในแผ่นในฟ้าในแผ่นดินจะไม่มาทำอันตรายเราเลย อะไรก็ทำอันตรายไม่ได้เพราะว่าเพราะอะไรเพราะไปติดไปติดนามอัลลอฮ์อยู่ เพราะเรานะกล่าวนามอัลลอฮ์ไปแล้ว นามอัลลอฮ์นี่ นามของอัลลอฮ์นี่นะจะไปป้องกันไม่ให้อันตรายเนี่ยมาแผ่วมาโดนกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นอันตรายอะไรก็แล้วแต่ทั้งในฟ้าในแผ่นดิน นี่นบีสอนอย่างนั้น เสร็จแล้ว เขาก็เอาดูอาต้นนี้เนี่ยบอกว่าไปอ่านเวลาโรคระบาดก็ได้ อ่าอย่างเวลา อย่างกับโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มี มีมีการเสนอกันเข้ามาว่านี่ จะจากนักวิชาการนะครับว่าให้อ่านดูอาต้นนี้ แล้วก็จะป้องกันให้พ้นจากความชั่วร้าย ของโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้น นะ ทีนี้พอเอาละอัลฮัมดุลิลละตอนนี้ก็ โควิดก็เบาบางไปแล้ว เราก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ อย่างสม่ำเสมอ กล่าวนามอัลลอฮ์นี่อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ อันตรายอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันจะ มันจะหนีไปหมด สู้นามอัลลอฮ์ไม่ได้เพราะเรามีนามอัลลอฮ์อยู่ นะด้วยเหตุนี้ ก็เราก็เอามาใช้กันอินชาอัลลอฮ์นะครับบิสมิกัลบิสมิลลาฮิลลาดีลายะดุรลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรดิวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุนอาลีม กล่าวควบคู่กับต้นเมื่อตะกี้นี่ กล่าวคู่กันเลยกับต้นเมื่อตะกี้นี่ ต้นเมื่อตะกี้นี่ก็คืออะไรล่ะบอกไปแล้วนะครับอืมอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาติมินชัรริมาคอลัก กล่าวคู่กันแล้วก็กล่าวบิสมิลลาฮิลลาดีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรดิวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุนอาลีมกล่าวคู่กันไป อินชาอัลลอฮ์จะไม่มีอะไรในโลกนี้มาทำอันตรายเขา เพราะว่าถูกสกัดกั้นด้วยนามของอัลลอฮ์นั่นเอง อันตรายเหล่านั้นถูกสกัดกั้นด้วยนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นี่คือสิ่งที่ สิ่งดีๆงามๆที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเรา นะเราเอาไปใช้ นะ บางคนนี่ เอ่อไปสอนกันผิดๆนะ สอนว่าต้องมีเครื่องป้องกัน อ่า อ่ามีเครื่องป้องกัน มีเครื่องป้องกันเครื่องอะไรล่ะเครื่องป้องกัน เออ บางคนมีความเชื่อว่าเอาผ้ายัน <laughs> เอาผ้ายันนะครับ เอามาใส่ล็อกเก็ตให้ดี นะแล้วก็แขวนคอนี่แหละเป็นเครื่องป้องกันได้ บางคนก็เอาอัลกุรอาน ว่าอัลกุรอานนะอืมเห็นนะอ้าวผมจะเล่าให้ฟัง กุรอานนี่นะเขาบอกว่า อัลกุรอานเนี่ยเล่มนี้เนี่ยที่เขาได้มาเนี่ยเล็กกว่านิ้วก้อยอีก นะ เขาบอกว่ามองไม่เห็นด้วยเกือบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า <laughs> นะเขาโฆษณานะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไปทำเป็น เป็นที่ มีที่เกี่ยว แล้วก็ทำใส่สร้อยใส่ใส่คอนะครับ ก็บอกว่า กุรอานเล่มนี้นี่เล็กอย่างนี้เนี่ย จะป้องกันเขาให้พ้นจากอันตรายทั้งปวง ทีนี้ เรามาดูที่ว่าตรงนี้นะมีคำสอนไหม มีคำสอนจากนบีไหมไม่มี มีคำการปฏิบัติจากซอฮาบะห์ไหมไม่มี อ่าแล้วเมื่อเมื่อไม่มีแล้วนี่มันจะจะเป็นประโยชน์ได้ยังไงไม่เป็นประโยชน์ นอกจากไม่เป็นประโยชน์แล้วนี่ท่านครับมันจะนำไปสู่การชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกนะครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าไอ้สิ่งไม่มีสิ่งใดจะมาป้องกันได้ไม่ว่าจะเป็นผ้ายัน ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมไบตุลลอฮ์ บางคนนี่ ไปตัดผ้าไบตุลลอฮ์มานะครับ ไปไปมักกะเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยไปเที่ยวนี้มาชาอัลลอฮ์เลย กลับมาได้ผ้ายันไบตุลลอฮ์มา <laughs> เออไปใครมาใครมันมาขายให้ก็ไม่รู้นี่เขาบอกว่าของแท้เลยยังหอมน้ำหอมฮายารอนอัสวัตอยู่เลยผ้าผ้าคลุมไบตุลลอฮ์นี่นะตัดมาได้นิ้วหนึ่งได้มั้ง นี่เนี่ยเขามาไอ้นั่นอย่างดีแล้วพันอย่างดีกะว่าจะห้อยคอแล้วก็ จะเด็กจะได้คุ้มครองให้พ้นจากเพศภัยต่างๆ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนี่ จริงๆแล้วไม่มี ไม่มีซอฮาบะห์ท่านใด เอาเคยเอาผ้าคลุมไบตุลลอฮ์ไปแขวนคอและก็อ้างว่าเป็นเป็นของ ป้องกันเป็นเครื่องป้องกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงเชื่อ และก็ อย่าไปทำ ถ้าใครเชื่อจะนำพาไปสู่การทำชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า แต่ให้เราเนี่ย อ่านด้วยตัวเองตามที่นบีสอนนี่แหละนบีสอนเนี่ยสองต้นที่ผมอ่านมาเนี่ยนบีสอนว่าอันตราย ไม่ ทำอันตรายเขาไม่ได้เราก็อ่านไปตามนี้เพราะว่า คำสอนจากนบีต้อง จริงแท้แน่นอน นะนบีบอกก็ต้องเชื่อตามนี้ เพราะเป็นเรื่องจริง นะต้องไปเป็นแบบนั้น อ้าวตกลงว่าเราจะไม่ขอความคุ้มครองไม่เอาสิ่งสิ่งใดมาเป็นเครื่องคุ้มครองนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากนามของอัลลอฮ์นอกจากสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราไว้และเราก็เอามาทำตามนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับท่าน นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวผมจะได้อ่าน นะได้อ่านรายงาน ให้ฟัง นะอ่านรายงานให้ฟังถ้าเวลายังไม่หมดนะซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์ชื่ออับดุลลอฮ์ อิบนู คูบัยบิน ชื่อเรียกยากหน่อย อิบนูคูบัยบินนะรอฎิยัลลอฮุอันกอละ กอละลีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิกเราะ นะอิกเราะ กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด วัลมา มาอูซะตัยนี ฮีนะตุมซีวะฮีนะตุสบีตุสบิฮูซะลาสมัรรอตยักฟีกะมินกุลลิชัยอินรอวาฮูอบูดาวูดวะติรมีซีวะกอละหะดีซุนฮะซะนุนซอฮีฮุน นี่ อ่าผมจะแปลให้ฟัง นะว่า เออซอฮาบะห์ท่านนี้ได้กล่าวว่า ท่านนบีน่ะนะได้กล่าวกับฉันนบีได้กล่าวกับฉันอับดุลลอฮ์เล่า นบีกล่าวกับฉันว่า อิกเราะท่านจงอ่าน กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด หมายความว่าท่านจงอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด แล้วก็อ่าน กุลอาอูซุบิร็อบบิลฟาลัก กุลอาอูซุบิร็อบบินนาส นะ นะ ตอนเย็น หรือและตอนเช้า ตอนเย็น ตอนเช้าซาลาสมัรรอดสามครั้ง อ่านสามครั้งหมายความว่ากุลวัลลอฮ์สามครั้งกุลอาอูซุบิร็อบบินฟาลักสามครั้งแล้วก็กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสสามครั้ง ตอนเช้าและก็ตอนเย็น นะ ยักฟีกะมินกุลลิชัยอินนี่ จะพอเพียงแก่ท่านทุกสิ่งทุกอย่าง จะให้ความพอเพียงแก่ท่านทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความพอเพียงแก่ท่านทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ เออบรรดานักวิชาการได้มาอธิบายว่า นักวิชาการได้มาอธิบายว่า อัลลอฮ์จะคุ้มครองเขาทุกอย่าง อัลลอฮ์จะให้ความคุ้มครองกับเขา ให้พ้นจากพยันตรายให้ความคุ้มครองกับเขาให้พ้นจากชัยฏอนให้ความคุ้มครองกับเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายให้ความคุ้มครองแก่เขาให้พ้นจาก สิ่งที่เขาไม่พึงปรารถนา และก็จะให้ของดีกับเขาด้วยนั่นก็คือให้ความพอเพียง ให้เขาพอเพียงมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียงมีริสกีกว้างขวางอยู่อย่างสุขสบาย นะเอออัลลอฮ์จะให้ อัลลอฮ์จะให้อัลลอฮ์จะให้ความคุ้มครองและอัลลอฮ์จะประทานให้กับเขาถ้าเขาอ่านกุลวัลลอฮุอะฮัด อ่า กุนาอูซบิร็อบบินฟาลัก กุนาอูซบิร็อบบินนาส อ่าอย่างละสามต้นทั้งเช้าและก็เย็น นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราบันทึกไว้ใน หะดีษบทนี้อบูดาวูดติรมีซีบันทึกและก็ติรมีซีบอกเป็นหะดีษฮะซันซอฮียเป็นหะดีษที่ถูกต้องตามเงื่อนไขของหะดีษซอฮียทุกประการ ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับอินชาอัลลอฮ์เราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าจะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม